เอาดึงนะผมขอลองปีเตอร์หน่อยผมกำลังสงสัยอยู่ว่าในแก๊งผมมันแอบมีความรักกันหรือเปล่า ผมเคยบอกแล้วว่าอย่าให้ผมรู้ว่ามีความรักกันเกิดขึ้นในแก๊ง
รัก เกี่ยวกับเรารักอ่ะ
ตัวเอง
น่าดูควันออกปาก
เฮ้ยขอข้าวผัดขอข้าวผัดเด็กเรียกสี่
ทำไมต้องยิ้ม
ตัวเอง
ทำไมมันฟังมันดูเขิน
เปล่าอ่ะกูกำลังสีอะนะอยู่เลย สิริติดยัง
ยังค่ะยังค่ะ
ตีกี่ทีละ
ประมาณ29 ครั้ง
เสร็จแล้วใช่ไหม
ขอให้โชคดีนะ
เด็กเล่นบาสเหรอ
โถนี่คือน้อยหรือว่ามากไปคะ
น้อยยังน้อยอยู่ไม่ได้เล่นบาสเด็กหยามรู้จักเปล่า
โอ้ยาม
กูอยู่นะอ้าวลูก
โอเคค่ะ
นี่ตี600ทีติดไม้กอล์ฟอันเดียวเอง
โอ้ my god
ฮะ
จริงอันนี้เรื่องจริง
โอ้ my god โอ้ my god
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นะ
เขามองไม่ค่อยเห็น
ไม่เห็นเมื่อคืน
มันวีบับครับนะ
ไม่เขาน้ามองไม่ค่อยเห็นสายตาน้าไม่ค่อยดีแล้วอายุเยอะแล้ว
ป๊าทานวีต้าสิคะ
มีทานวีต้าหุ่นแล้วไปนอน
3 คนเลยนะยังไงดี
ไม่เข้มข้นเราไม่นอน
นี่มึงลูกคุณนะ
ไม่มันเป็นที่บำรุงค่ะช่วยบำรุง
ตีเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จเลยมานี่ก่อน
มาร้องไห้อะ
อะไรว่าไง
ใครไอ้ตีบอ
มันโดนเขาแกล้งแล้วมันร้องไห้อะ
มึงร้องไห้เหรอติ๊บ
เออมันแกล้งผม
ร้องไห้ทำไมวะ
แกล้งผม
แกล้งเรื่องอะไรวะทำไมวะมันมีอะไรหรอ
ไปดื่มเบียร์ก่อนความเครียดขึ้น
สิริเครียดเปล่า
เครียดเครียดเครียด
กินเบียร์ก่อนไม่ได้เอาของมาดิ มีของในตัวป่ะดูก่อน ไม่มีน่าอยู่ที่รถ ไม่เป็นไรกินเบียร์เนี่ย
แกจะไปทางไหน
อ้าวปีเตอร์หายตัวหายปีเตอร์ โอ้ย
นี่
ฉันไม่เห็นฉันไม่เห็น
ใช่เหรอ
สิริครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่สิริครับ
ว่าอย่างไงคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นยังเห็นยัง
ฉันเห็นคุณแล้ว
ฉันเห็นคุณแล้ว
โอ้ my god วิบวับวิบวับฉันไม่เห็นคุณผู้ชาย อันนี้ใครอันนี้ใคร
ผมชื่อเปียกมีบุช
เปียกมีบุส
Yes
ใคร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 
สุดหล่อประจำวอซิตี้
โอ้ my god
Thank you
เอาหาอีกแล้ว
ไม่หาย หาดีๆเดี๋ยวก็เจอ
อ๋อเจอแล้ว
นั่นแหละ
คุณตาไว้ล่องหนแอบเมียเยอะใช่ไหม เห็นชอบหายวิบวิบวับวับวิบวิบวับวับ
อะไรคุณยาย คุณป้า
อะไร
อะไร
คุณตา
คุณยาย
คุณตาอายุ100 ปี
คุณยายอายุ51ตอนนี้ ปีหน้าก็51ชัวร์เหี่ยวขนาดนี้ชัวร์
สิริเป็นหุ่นยนต์หรือสสเขามีแต่คนสวัสดี ฉันก็ไม่ทราบ
สู้ดิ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 บับดีบับคืนเดบับคืนเดบับคืนเด
อะไร อะไร
ตัวดีมันไปหน่อยคนนอน
นายเป็นอะไรนายลนนายลนนะช่วงนี้
น้อยเนี่ยแหละ ฉันนอนน้อยอะสิริ
ก็นายไม่นอน นายอย่าบอกว่านอนน้อย
อะไรฉันขอโทษได้ไหม
อ๋อมันหายวิบวับอีกแล้ว มันวิบวับ
ฉันไปทำแรกกับเธอแป๊บหนึ่งนั่นแหละ
อะไรบ่นแค่นี้บ่นบอกให้ไปทำแร่บ่นใช่ไหม
ไม่ได้บ่นแต่จริงฉันจะไปนอนอยู่แล้วก็ได้
จะสีกันเหรอ
ไม่ใช่ครับเจ๊ไม่ได้ไม่ได้เจ๊
เออเออว่ะโทษทีกำลังไปแลนแดง
เจ๊ครับเจ๊
เอาเหรอเอาเหรอ
จะให้สอยหุ่นยนต์อีกแล้วสอยได้ด้วยเหรอสรุปคือเราหรือว่าเขาคุยในห้องลับชัวร์ลืมตอนนี้ไงไม่อยู่ในห้องนี้ด้วยแล้วคุยกันตรงไหนอีกวะมันมีลับกว่านี้ไหมถ้ามีลับกว่านี้ก็ไม่รู้แล้วเนอะไปแล้วอ่ะเฮ้ยสิริไม่มีอะไรเลยวะ
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยห้องลงห้องลับ
เขาหายไปกันแล้วอ่ะ
ฉันจะเล่นปีเตอร์ละ ฉันไม่เล่นละแจกแมทไม่มีใครอยากได้ ไม่เป็นไรรอบ
คุยข้างนมันวิบวับ
รอสิริก็ได้ครับ <laughs> รอบนี้ไม่ทันเดี๋ยวรอรอบแมสสิริดีกว่า นี่เขาอยู่ไหนกันอ่ะ ตี600ครั้ง
ไอ้หัวหน้าสักทีใช่ไหมมันไปไหนอะมันไปไหนแล้วเนี่ย
มันฮะว่าไง
ต้องประกาศเขาก่อนเดี๋ยวเขาก็งง
แพง
ประกาศอะไรนะ
อยู่ได้แต่แพงกระสุนแพงจัดเลย
ประกาศว่าสภามีมาตรการแบบนี้อะไรเงี้ย
มันไม่ใช่มันไม่เกี่ยวกับต้องประกาศก็กูจะทำ
เขาทั้งคู่หยุดและตีเรา
มัน
อุ้มเรา
อาวุธ
เขาทั้งคู่ลุมอุ้มเราฝ่าย
เขาทั้งคู่หยุดและอุ้มเรา
ถ้ามึงไม่ไหว
สองแก๊งนั้นบวก
ถ้ามึงไม่ไหว
ร่วมมือกัน
ก็ถอนตัวได้นะ
เฮ้ยถ้าผมไม่ไหวก็ไม่มีใครไหวแล้วนะพวกผมจัดการได้งานเนี้ย
รับประกันอาวุธพวกผมนะครับ
เฮ้ยไม่ต้อง
เฮ้ย
จิ๊บ
เดี๋ยวเรา
ผมจัดการกันได้นะ
ถ้าเขาต้องการก็ต้องการนั้นอ่ะ
เดี๋ยวจัดให้นะ
มึงคิดว่ามันฆ่ากันหนักขนาดเนี้ยมันมีความเป็นไปได้ไหมที่มันจะหันกลับมาล่อพวกมึงอ่ะเป็นไปไม่ได้เลย
ก็จริงครับเพราะเขาตอนนี้เขาน่าจะแค้นกันจนแบบทะลุจุดเดือดแล้วอะ
แต่มันมีแน่เฮียที่แบบว่าเราไปหยุดแก๊งหนึ่งได้ใช่ป่ะ
แก๊งหนึ่ง
ไอ้แก๊งหนึ่งและแก๊งหนึ่งอุ้มสำเร็จ ร้อยมันก็คิดว่า
แน่ๆเลย
ไม่มันต้องแบบนี้คือเดี๋ยวทุกครั้งที่เข้าไปพี่จะพูดให้เอง ว่าห้ามว่าอย่าอุ้ม
ไม่มี
นะครับ
หยุดนะครับขออนุญาตนะครับอย่าเพิ่งอุ้มนะครับพวกผมต้องมาเบรกเรื่องนะครับรถสั่งมานะครับ
อารมณ์เหมือนหนวดขาวบุกไปช่วยเอสเลยอะ
ถ้าอุ้มเจอพวกผม
แต่สภาพน่าจะเราน่าจะเป็นเอสวันโดนต่อยทะลุตัว
อย่าว่าการ์ตูนนี่สัตว์
โอ้ยเฮียหน้ามึงติดการ์ตูนที่ไหน
หน้าไม่ให้ติดการ์ตูนเลยเฮีย
ซีรีส์อย่างเดียวเหรอ
กูดูแต่กันดั้ม
จะดูชื่อได้ไงสัตว์
กูดูกันดั้มดูวันพีซไงเคยดู
ไม่
เอาง่ายๆ
กูถามครั้งสุดท้ายเลย
อยากให้เขาเสียแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ใครไม่เอา
ถามครั้งสุดท้ายเลย
ใครไม่เอาแอดมินเป่าเองค่ะ
คือไหวอะไหวแน่นอนครับนะแต่ผมกลัวแค่ว่าเนี่ยเขาจะไม่โวยวายพวกผมใช่ไหมแบบเอ้ยแบบเฮ้ยเขาโดนทำมาเขาจะมายุ่งทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย
เวลาทำอะไรกันนะ
ผมกลัวตรงนั้นแหละว่าเขาแบบเอ้ยพวกมึงมายุ่งทำไมวะ
เพราะว่าเวลาพวกผมตีเขาก็ไม่มายุ่งไงนะ
ใช่
อันนั้นแหละ
ก็เลยต้องถามน้าก่อนว่าอันเนี้ยผมทำมันจะไม่มีปัญหาใช่ไหม
อ้าวกูถามมึงหน่อยนะพวกมึงตีกันอ่ะมึงเจรจากันรู้เรื่องไหม รู้เรื่องไหม
ส่วนมากจะรู้เรื่องครับ
ใช่แล้วไอ้ที่เมื่อวานที่คุยอ่ะมันคุยรู้เรื่องไหม
ผมเลยคิดว่าเป็นแบบนี้ไหมครับนะมีสองแบบ
เวลาเขาอีกสักวันสองวันไหม
อีกสักวันไหมนะอีกสักวันไหมเพราะว่านี่เพิ่งวันเดียวเองเขาเพิ่งเล่นกันวันเดียวเอง
ให้เขาสัก2 วันไหม
เลยว่าให้เขาอีกสักวันไหมนายคิดว่าไงอีกสักวัน
ถ้าวันนี้
ครับจะมีการสูญเสียอะไรอย่างเงี้ย
นะก็เรียกมาคุย
คนที่เหลือทั้งหมด
หมอว่า14แล้วนะ
รวบหมดมึงทำไงอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าหายทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ใช่
วอล14คืออะไรจู
ลาก่อนไปแล้วนะไม่อยู่แล้ว
นะแต่หนูอยากคุยกับน้าก่อนนะเรื่องเนี้ย
หมอออกนอก
นั่นแหละ กูบอกไปแล้วนะ ว่ามึงพร้อมเมื่อไหร่มึงก็
จะถามคำถามเพื่อแจกแมสฟรีค่ะ ใครตอบถูกได้แมสฟรีไปเลย
กูให้งานไปแค่นี้เพราะกูไม่อยากเข้าไปเบรก
แจกแมส ปิดแปะแจกผ้าปิดปากฟรีครับผม
โอเคครับนะได้ครับงั้นเดี๋ยว
ถามคำถามแล้วแค่ตอบมา
ข้อพิจารณานี้เดี๋ยว
แมส จะไป ถึงหน้าบ้านคุณ
ผมดูแล้วเดี๋ยว
เลยค่ะ แค่
คือวันนี้ผมเห็นไอ้ดำมาด้วยครับนะผมเลยคิดว่าวันนี้ดำน่าจะจัดการได้
ตอบถูก
เดี๋ยวเป็นอย่างนี้ดีกว่า ผมขอดูตามดูสถานการณ์ที่เขาตีกัน ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
น่าจะอุ้มยากอยู่นะ
เพราะผมว่าวันนี้ยากครับเพราะเห็นเหมือนกับดำมาพูดอยู่ว่าเหมือนวันนี้ดำมาจัดเต็มเลยวันนี้น่าจะยากครับนอกจากช่วงเวลาแบบดึกจัดๆถ้าช่วงดึกจัดๆเดี๋ยวผมมีเดี๋ยวค่อยคิดมาตรการแต่ผมกลัวดึกจัดๆพวกผมจะไม่อยู่ไงนะ
อ่าฮะ
เหมือนกับเขาจะใส่กันหนักตอนที่พวกผมไปกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตี 3เขาใส่กันเละแน่
เขาใส่กันหนักตอนนู้นนะตี 3ตี 4
เมื่อวานตอนที่
ถ้าหมอยังอยู่
ตี 4ขึ้นอยู่นะ
ก็เดี๋ยวตามไปนะ
คอออกแล้วนะตอนนี้
เอาง่ายๆเลย
เสียงละ
มึงพร้อมมึงลงมือแค่นั้นแหละ
ได้ครับนะจัดการให้ครับไม่มีปัญหาครับ
เออ
โอเคได้เลย
โอเค
ก็เดี๋ยวผมคุยกันไป
ลูก
เราคุยก่อนไหม
พร้อมตีกี่ชุด
คุยในผับได้ไหมในผับว่า
ตอนนี้ประมาณ50ชุดได้แล้วค่ะป้าป๊า
โอเคขอให้ติดนะ
ค่ะป้าป๊า
ค่ากล่องกันนะครับให้ไป29กล่อง100,000
จริงเหรอ
ใช่
ถ้าติดเดี๋ยวพาไปเที่ยว
มันให้ลูกมา29กล่องเหรอ
ใช่ค่ะป้าป๊าบาง
งั้นฝากไปบอกมันด้วยนะบอกว่าคนในแก๊งอาหารมีน้ำใจหน่อย
โอ้ my god
โอเคนะ
ทีจะโดนพังเครื่องไหม
ใช่ใช่ขอพรขอพร
ขอให้ตีติดแต่อย่าไปติดอย่างอื่นนะ
รับทราบรับทราบ
โอเค
หมายถึงติดอาวุธ
ประชุมเถอะลูก
ราคาราคา
สวนแน่นอนซึ่งถ้าถามว่าสมมติว่าชุดเดียวหมด16คนนะมันทำได้ไหมมันก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่พี่ว่าถ้าอย่างนั้นนะมันจะโหดร้ายไปนะเว้ยโหดมากคือโหดสัตว์เลย ซึ่งถ้าสมมติว่า ซึ่งถ้าเกิดเราได้งานจากสภามาเราก็มีแค่หน้าที่แค่หยุดในความหมายคือเราก็ไม่ได้หยุดการตีกันเขานี่เขาอยากตีก็ตีกันไปแต่แค่เราระหว่างเขาจะอุ้มเนี้ยเราก็ต้องแบบเข้าไปชาร์จหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไอ้แบบเนี้ย
เราก็ต้องบอกเขาว่าเราโดนสั่งมา
ผมอยากถามว่าเฮียจะบอกเขาพวกเขาไว้ก่อนไหมครับ
ทุกครั้งที่เราเข้าไปชาร์จเราจะบอกตลอดครับพี่ว่าเราจะได้สบายใจด้วยพี่ว่าดีกว่า
ผมว่าถ้าเขาไม่ทำเทนอะไรทำอ่ะผมว่าเราก็อย่าเพิ่งยุ่งปะให้เขาไปเล่นไปก่อนมันเอาอุ้มกันปกติอ่ะ
ถ้าอุ้มกันปกติ
มันไปหยุดเขาเล่นการเล่นเขาเกินไป
แต่ถ้าอย่างนั้นมันก็
ถ้ามึงคิด
เขาจะถามแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวเขาไม่มีเวลาแล้วเขาน่าจะตึงอยู่เขาถามว่าวันแรกที่เขาเข้าไปอ่ะประมาณคืนวันที่1ที่2อ่ะ
เพราะตอนนี้ไม่ตั้งแต่ผมเข้าไปอยู่ตั้งแต่
เฮียเฉินนะคะเป็นคนขอ
ฝ่ายที่ BC ไม่ยอมแน่
เขาเสียเปรียบอยู่
โดนไป3
ขอสิริดูแลสิริระบบสิริ
เขาไม่ยอมแน่
สองอัน
ใช่เขาไม่ยอมแน่
ที่โรงพยาบาล
เขาอยู่ตอนนี้
มันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่
แต่หายทั้งสองฝั่งนะดูทรง
ที่พาไป
แต่บีซีน่าหายเยอะกว่า
ไปหาผู้ดูแลอีกคนหนึ่ง
หอเลย
แต่ความคิดผมว่า เราไม่ควรเข้าไปยุ่งเลยเว้ย
เพื่อจะ ขอสิริเข้ามาอยู่เป็น robot
มันเป็นเรื่องระหว่างของเขาเราไม่ควรเข้าไปยุ่ง
อันนี้ถ้าใคร
ถามว่าที่เป้พูดถูกต้องไหมพี่เห็นด้วยแต่
นิสภาไง
ตอบชื่อดีกว่าเอาชื่ออย่างเดียวก็พอไม่ต้องเอาวันที่อ่ะ
มันแย่จริงในความหมายคือถ้าสมมติว่ามีใครสักคนหายไปอ่ะ สำหรับสภามองว่าแบบนั้น
วันนั้น ที่สิริไปเจอเฮียเฉินที่กาลาดใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเฮียเฉินก็ถามว่าตอนนี้ใครเป็นผู้ดูแลระบบของสิริตอนนี้
อันนี้มันไม่ใช่แค่อาวุธหายหรอกครับผมบอก
และไปขอ
มันต้องเหลือแกงเดียว
ขอสิริดูแลระบบต่อ
ตอนนี้แม่งโหดขนาดนี้จริงๆผมเชื่อเลย ว่าแม่งต้องเหลือแกงเดียวถ้าสองแกงมันบวกกันนะ
ถ้าไม่มีคนหยุดสงคราม
ก็เป็นแบบที่ตีบอกก็ได้ก็คือปล่อยให้เขาเล่นกันไปก่อนพี่
ไอ้นี่เราถ้าเห็นเขาทีระยำอ่ะเราค่อยเข้าไปช่วยไหมท้ายแล้วเราก็อยู่ฝั่งตำรวจเยอะนี่ถูกปะล่ะ
เอางี้ดีกว่าพี่ว่าอย่างนี้ดีกว่าเป็นอย่างนี้ เมื่อไหร่ที่พี่ว่าเราเป็นคนเหมือนเป็นสื่อกลางให้เขาดีกว่า ระหว่างช่วงนี้คือช่วงนี้เราเขาอยากเล่นเขาศาสตร์กันเขาจะวางแผนที่อะไรมาให้เขาเล่นเขาปล่อยเขาเล่นไป เราจะคอยเป็นสื่อกลางให้เขาเช่นทุกครั้งที่เมื่อไหร่มีคนของหาย เดี๋ยวเราค่อยมานั่งคำนวณว่าเราควรจะเข้าไปคุยกับฝั่งไหนเพื่อแบบเฮ้ยไม่ไหวไหม
แอดมินที่รักเขาอยู่หรือเปล่า
เพื่อลดการเสียหายตรงนั้นก่อน
เอาคนที่ขึ้นชื่อเธอ
ถ้าเขาไม่พอเราค่อยใส่แค่นั้นนะพี่เพราะว่า
ที่ขึ้นชื่อ
แล้วการเจรจาก่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยพี่ว่ามึงพอไหมมันดูแล้ว
นิวเห็นใครคนแรกนิวปักเลยนะ
คือบางทีมันก็คนมันอยู่ในวงอ่ะมันก็คิดไม่ออกหรอกมันต้องทำไงจุกปะล่ะบางทีเราเผื่อเราคุยได้ไงน้องมันเปิดทั้งสองฝั่งมันเลือกที่จะฟังเราไง อย่างนั้นก่อนดีกว่า
แล้วก็ผมว่าถ้าสมมติจะบอกว่าสภาจ้างมาเอ้ยสั่งมาหรืออะไรอ่ะผมให้ใช้คำว่าสภาจ้างเรามาดีกว่าครับ แล้วบอกมูลค่าที่มันสูงๆหน่อย เพราะเดี๋ยวเขาแบบว่าเชี่ยทำไมของทำไมเขาสั่งไม่ได้อะไรเลยทำไมต้อง
เห็นด้วยงั้นเป็นอย่างนี้เลยงั้นเราคุยไปเลยว่าสภาสั่งเรามาให้เรา500,000เพื่อให้มาหยุด
เพราะว่าสภาไม่อยากเห็นการสูญเสีย
ไม่
ใช่
เพราะสภาให้เราแสนล้านหนึ่งก็ได้บอกเลย
ทักมาเลยนะของจะส่งให้ไม่เกินสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์นี้เดี๋ยวจะไปส่งของพร้อมกัน
เรานึกว่าวันหนึ่งถ้าเราตีอ่ะ ถ้าแก๊งอื่นรู้ว่าเรามีเหตุการณ์นี้
ทำไมผมไม่ได้อ่ะ
ทำไมแล้วไอ้แก๊งที่โดนตีเราอ่ะโดนที่โดนเราตีอ่ะไม่ได้บอกว่าทำไมเขาไม่ได้ช่วยเลย
คนแรก มีแต่คนที่พิมพ์ถูก
ไม่มีคนมาห้ามใช่ไหม
ถูกใช่
โอเคครับ
อย่าพูดเรื่องเงินเด็ดขาด
เขาไม่อยากเห็นการสูญเสียก็พอมั้ง
ทักมาทักข้อความเพจทิ้งมาเลยนะ
แต่กูว่าส่วนหนึ่งคนไม่ค่อยกล้าเข้ามาห้ามเวลาเราตีเพราะว่าเขากลัวโดนด้วยเว้ย
ใช่
เขากลัวว่าแบบตีเราปุ๊บแล้วยังแม่โดนด้วยเลยทีนี้ไปเลยซวยเลยคนมาห้าม
ที่ผมคิดไว้คือ
มึงเข้าใจแหละงานสภาสั่งมันขัดไม่ได้
จะฟรีใช่
แต่มันจะกลายเป็นว่าเข้าไปเป็นศูนย์กลางเว้ย
อ่ะอันนี้ถูกต้อง
งั้นแก๊งทำอะไรมาปุ๊บไอ้เหี้ยมันจะไปดูมันจะเข้ามาปะวะ ดูมันจะเข้ามาปะวะมึงเข้าใจปะ
ก็เป็นอย่างนี้ดีกว่าอย่างที่กูบอกว่าเป็นแบบนี้แล้วกันที่คุยไว้คือ ถ้าเขาเข้าตู้เราเป็นเหมือนเป็นหน่วยเกลี้ยกล่อมแล้วกัน
เริ่มจาก
เกลี้ยกล่อมก่อนเกลี้ยกล่อมก่อน
เกลี้ยกล่อมอย่างเดียวเลย
เกลี้ยกล่อมดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเป็นกูถ้าเฮ้ยมึงพอไหมอย่างเงี้ยเอ้ยยอมไหมเดี๋ยวกูคุยฟัง
กูตลกเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเราได้บางเป็นอะไรอ่ะ น้องเป็นอะไรอ่ะน้องเป็นอะไรเนี่ย นี่ของเก่าปะเนี่ยเออพอแล้วน้องรู้แล้วเป็นอะไรเนี่ย
บางคะ
ขึ้นง่ายจังวะ
นะคะบาง
ขึ้นเฉยโถ่
สีดามันดิ
เด็ดเค
เฮ้ยหมัดเขี้ยวชิบหาย
เสียงเปลี่ยนเฉย
นั่นแหละครับผมว่าทุกอย่างตอนที่
พี่ผมว่า
ที่จะตัดสินใจเลย
ปล่อยเขาไปก่อนผมว่าปล่อยเขาก่อน
คุยเราคุยเถอะ
เข้าตู้ไปแล้วแล้วเราก็เริ่ม
เข้าไปหยุดเข้าไปหยุด
การ
ไม่เพราะ
ไม่คุ้มอะ
เพราะถ้าเราลองคิดว่าเป็นเราอะเราโดนเอาคืนเราโดนเอาไปแล้วอะเราก็ต้องแบบ
เราก็ไม่พอใจอยู่แล้ว
เออมันไม่ใช่แบบที่มาเบรกอย่างนี้ได้ไงวะก็ถูกต้อง
เพราะ
แต่ดูแล้วกันว่าเขาจะสาดกันถึงเมื่อไหร่และจะสาดกันถึงขนาดไหนเพราะว่าดูแล้ววันนี้ไอ้ดำมันคงไม่ปล่อยเข้าตู้ง่ายๆหรอก
ผมว่าถ้าพวกเราหยุดไอ้สงครามนี้ขึ้นนะจริงๆนะแบบว่าเราเข้าไปคุยแล้วหยุดอะ
ใช่ใช่เดี๋ยวทำแมสสิริครับ
ว่าเราแม่ง
ทำแมสสิริแล้วก็
ศูนย์กลาง
วาดรูปเป็นเสื้อ
ใช่
ดู
ไม่พี่กลัวอย่างเดียวพี่กลัวว่า
หยุดหลงหยุด
เฮ้ย
ไม่ใช่ซ่อมไอสัตว์จะมาหยุดกู
เน่
เย็ดเข้ ของจริงไว้หลงขอช้อนหน้าทีไว้สัตว์
พี่ธรรมอาจารย์พี่เหรอ
จานนั่นอาจารย์
ไม่ขอโทษจานลืมเลยยังไม่ได้มุมเหินเลยดีกว่าขอโทษจาน
โอ้ย
เนี่ยกูบอกแล้วไม่ผิดเลยคำเมื่อกี้ที่ผมด่าพี่หน้า
เสื่อม
หลอกเนี่ย
กูเสื่อมนะ
ขอโทษครับจานลืมตัว ไป งั้นเราไปดูดีกว่าว่าเขาสาดกันขนาดไหน
ก็ปล่อยให้เขาตีไปก่อนเลยปล่อยไปดิ
ไปไปงั้นเราไปเดี๋ยวกูค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาคิดคำนวณอีกทีเดี๋ยวว่ากันไป ตามวันนี้เท่านี้แหละ
ตอนนี้เราไม่ต้องกดดันเลยเพราะว่านาแต่เรา
ไม่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อย
ไม่เราก็เข้าไปเอารถแล้วไปเลยแค่นั้นอ่ะจบ
เออ
ไปไหนอ่ะ
ไม่มึงจะไปไอ้นี่แบบไหนมึงจะไปกินเบียร์ก่อนไม่ใช่เหรอ
กินเบียร์ก่อนได้ป่ะ
120 โลไหม
ไปดิ
ไปกันได้กันหมดอ่ะ
ได้ครับได้หมดทุกคนเลยแมสสิริ
ไปลุย
ได้หมดเลยจ้าได้ทุกคนเลย
พาไปเบิกรถหน่อยดีกันนะ
แซมมี่
มันคือเรื่องจริงป่ะ
พี่หลง
แซมมี่ไหนวะ
พี่หลง
ได้เสียแซม
พี่หลง
ฮะ
พี่หลงยัง
อะไรยัง
ฉันจะไปตีอาวุธต่อได้ไหม
เสียใครเสียเบคอนเหรอ
ใช่เบคอน
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
ว่าไงวะ
เยี่ยม สัตว์เอ้ยนึกว่ามากระทืบใคร
โอ้เหงา
เอายังไม่เข้าน้ำหัว ครับนะ ใช่ครับทั้งหมด800,000นะ
ไม่ เดี๋ยวฟังก่อนนะ น้ำใจหัดมีให้พี่ให้น้องหน่อยนะ
ไม่ผมไม่เอาเงินอยู่แล้วผมพูดเล่นผมให้ด้วยใจ การ
ให้พูดเล่น
การให้คือการสื่อสารที่ดีที่สุด
ครับพี่ไหนผมเห็นนะ
อย่าพอนาพูดไม่เอานะ
เก๊ก
มึงให้
กัญชาป่ะ
สวัสดีครับ
มึงให้กล่องเนี่ย
เลข
มึงหวังเติมถ่านหรือเปล่า
235
ใครเอากัญชาใครเอากัญชา
ไม่
สิริ
ไม่หวังอะไรเลยสิริคือคนในแก๊ง
ไม่เป็นไรไม่ใช่พี่เห็น
ตอบอะไร
107 107เลขท้าย3ตัว
สิริเอาแบบคนอื่นเอานะ
ลูก
ค่ะป้า
มีตังค์ไหมลูก
โอ้หมดแล้ว
ไม่มีค่ะ
เรียกอะไร
ไม่ใช่ชมมึงโดนเรียกความรักหมดแล้วชม
107
กูบอกให้นะเว้ยพี่มึงอะเขาไม่รักมึงแล้ว
รอที่อะไร
เขารักลูกเหรอ
เออเขารักลูกแล้ว
อ่ะ
น้อยใจวะ
ไปเก็บด้วยนะลูก
ตั้งแต่
คนเราให้คนเราก็ต้องอย่างนี้เลยเว้ย
ค่ะป้าป้า
ตั้งแต่เรื่องยอดดอย
โทษนะ มีผัวแล้วก็ให้ผัวดูแลเข้าใจปะ
เดี๋ยว
ถ้ามึงมีผัวแล้วมึงจะแต่งงาน
หนูไม่น้อยใจหนูไม่น้อยใจหนูไม่น้อยใจหนู
มึงจะแต่งงานออกไปทำไมถ้าผัวมึงไม่ดูแลก็เลิก
หนูไม่น้อยใจพี่รับพี่
เตือนไว้แล้วตั้งแต่วันแต่งให้เลือกผัวดี
ใครเฟี้ยวเฟี้ยวใครเฟี้ยวเฟี้ยวขอเจอหน่อยวะ
เตรียมอาวุธยังไงให้ได้ตังค์
ไม่ใช่หมาตัวนี้วิ่งมาเฮียหมาตัวนี้วิ่ง
ป้ายของเขา
โควิดปะเนี่ยเราอ่ะ
ทองแดงพันแท่ง40,000ที่ถูกด้วยซื้อดิเฉินทองแดงอ่ะ
ใช่เหรอถูกเหรออันนี้คือถูกเหรอ
ทองแดงมันได้
42,000ซื้อดิ
ๆมันจะเอาใช่ไหม
42,000ทองแท่งละ42อ่ะ
ไม่หมายถึงว่าปกติมันแท่งเท่าไหร่อ่ะ
บอกมาเลยถ้ามันจะเอาก็ให้มันมาเบิกไปเลย
นิว
โอเคเอาใช่ไหมกูได้ซื้อมาให้
ซื้อไปเลยซื้อไปสิตีกูอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช้ใช่ไหมโอเคสิริใช้โอเคตามนั้น
เขารับปูน68,000เลยวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พันแท่ง
ว่าไงก็ตกแท่งละ42ไง
เคยรับหมื่นแท่ง400,000ว่าใช่ป่ะเฮียตอนที่ผมรับให้อะ
มันตกแท่งละ40อ่ะจริงๆมันต้องแท่งละ40พี่
ไม่เอาของผมเอา40ดีกว่าถ้าจะเอาจริงรับได้สั่งรับได้
ไม่แต่พิงไม่ใช่เหรอไอพิงก็
40
ไอพิง
แต่พิงพี่คุยได้นะเว้ย
เออก็40
พิงอะไรเราว่าเพิงเหรอ
พิงไอ้
ใช่นัก
โซฮอตอ่ะเขา
โซฮอต
เฮีย
โซฮอตมันนั่น
ใช่นักร้องนักแสดงเพื่อน
สกุลคุณแม่เขารวย
ตีมึงขำเฮียเหรอมึงแอบขำเฮียเหรอวะ
เฮ้ยไม่ใช่บัง
ไม่ใช่ยังไม่ข
นี่
โอเค
ฮัลโหลน้องพิง
ก็ยังไม่ขำ
น้องพิงครับพี่เฉินเห็นว่าน้องพิงขาย copper หรอมีราคาพิเศษนะพี่เฉินไม่พี่เฉินเหมาเอ้ย40โหมันรู้ใจอ่ะนี่พี่เฉินไม่พูดเลยเนี่ยโอเคก็พี่เฉินเอาหมดเลยจ้า
โอ้ my god
ได้ครับ
เชื่อเมื่อวานยังไปจับเขา
ระบบกำลัง
จิ้มหมูอยู่เลย
สิริงั้นเดี๋ยวสิริไปเอาเลยแล้วเดี๋ยวเอาไว้ที่สิริเลยโอเคไหม
รับทราบค่ะ
เดี๋ยวเอาเงินสิริเอาเงินไปด้วยสิริ
กดตามไปกดตาม
ลูกมันพูดกำกวมไปเอา copper นะไม่ใช่ไปเอาไอ้พิงค์นะ
รับทราบรับทราบ
มึงถ้ามึงพูดแบบนี้
อะไรนะ
107 107
อ่ะนี่เอาจ่ายเขาเดี๋ยวเฉินคุยไปให้
กูจะบอกมึงให้นะวันที่มึง
คนขายชื่อพิงนะ
ที่มึงต้องดูแลตัวเอง
คนขายชื่อพิงเจอกันที่ตู้ใช่ไหม
ไอ้หลอมันบอกว่าแต่งแล้ว
คุยไปให้
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
นั่นแหละคือวันที่มึงดูแลตัวเองซะ
แต่หัวใจยังชมยังไม่ได้เลย
เหี้ยแล้วตัวสั้นด้วยนะไอ้สัตว์
ก็ดี อันจริงแต่ท่านจริง
เลยนะโอเคป่ะ
หนูก็แค่สูง160
โอเคครับ
มันเป็นไรวะ
เดี๋ยวให้สิโทรหา
เป็นหมาปักไง
ครับ
โอเค
มึงจะเป็น
พี่ว่าหนูว่าแค่ไหน
สิริเมมเบอร์ด้วย35151
ยังเป็นหมาปักสำหรับกูเสมอ
35151
ถูก แต่นี้ไม่กินอาหารเม็ดแล้วนะกินเป็นถ้วยยกเขากินตรงไหนในนี่เหรอ
35151
ไม่ใช่มันในนี้ก็กินได้แค่สเต็ก
พิง
กินแต่ข้าวผัดข้าวผัดก็กินนานนาน
สิริ
ค่ะป้าป๊า
หนูอยู่กับปีเตอร์แล้วหนูเปิดโหมดไหมที่แก้ไขไปให้
ก็เปิดบ้างไม่เปิดบ้างระบบไม่เสถียร
หนูเจ็บคอไหม
โอ้ my god บอกเลยเจ็บคอมาก
งั้นเดี๋ยวป้าป๋าลงโปรแกรมให้หนู ใช้เสียงผู้หญิงสักอาทิตย์หนึ่งเอาไหม จะได้พักคอ
ฉันคิดว่าไม่ดีนะคะป้าป๊า
เพราะเดี๋ยวคนจะติดเยอะไปเหรอ
ใช่ใช่คนติดเยอะมาก
เปิดโหมดอ้อนปีเตอร์สิ
โอ้ my god
เงียบเลยนะ
ไหนลองเปิดโหมดอ้อนปีเตอร์สิ
นั่นดิ เอาปีเตอร์ไปถนัดออนบังแล้วกันนะ
อ้อนบังแทนได้ไหม
ทำไมจีบังทำได้วะทำไมปีเตอร์ทำไม่ได้วะ
เดี๋ยวนะทำไมมันดูมีอะไรจังเลยเนี่ย
ทำไมต้องไอ้บังวะ
นั่นดิ
พี่หลงไม่ได้หรอ
ไม่ใช่ดิอันนี้ไม่ใช่
ไอติ๊บได้ไหม
เออทำไมกับปีเตอร์ไม่ได้ไหนลองดิ
ไม่ดีเลยวะ
ใครสักคนไหนลูกอ่ะลองจิ้มดูอ่ะ
อะไรลองปีเตอร์สิเอาดึงนะขอลองปีเตอร์หน่อยกำลังสงสัยอยู่ว่าในแก๊งผมมันแอบมีความรักกันหรือเปล่า ผมเคยบอกแล้วว่าอย่าให้ผมรู้ว่ามีความรักกันเกิดขึ้นในแก๊ง
รัก เกลียดเขาว่ารักอ่ะ
ตัวเอง
น่าดูควันออกปาก
เฮ้ยขอข้าวผัดขอข้าวผัดเด็กเลขสี่
ทำไมต้องยิ้ม
ตัวเอง
ทำไมมันฟังมันดูเขินจริงๆวะ
ว่าไง
ที่ทำแข็งทำแข็ง
เสียงแข็งว่าเฮียไม่
เจ็บไปเฮียโคตรเจ็บเลย
เฮ้ย
ตัวเองค่ะ
ว่าไง
ไม่มีอะไรเจ็บกว่าหน้ามึงแล้วไปหน้ามึงเป็นสิวแล้วเพื่อนจะเจ็บอะไรกันอีกอะ
ตัวเองต้องพูดเพราะๆดี
พี่เชิญชมด้วย
ไม่ต้องช่วยขอกูจะดู
เขินเขินเขิน
กูจะดู อย่าให้กูรู้กูให้กูจับได้แล้วคนในแก๊งแม่งรักกันเอง
บังกูห้ามอยู่
ผมชอบ
เคยบอกนะว่าอย่าให้กูรู้ว่ารักกันเองนะเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันในแก๊ง
มีอะไรออกมีเอ้ยมีอะไรก็รอกูรอรถหรือเปล่า
เฮ้ย
บังจี๊ดบังเจ็บโอ้โหบังจี๊ดบังเจ็บ
ลูกโชคดีนะ ที่ไอเฉินเขาบอกว่า ห้ามมีความรักกับคนกันเอง แต่ลูกไม่ใช่คนไง ปีเตอร์มันถึงเดินเกมขนาดนี้เข้าใจไหมลูก
เริ่มชัดมาเรื่อย
เหมือนชอบ
ปีเตอร์มีอะไรใช่ไหม
มันห้ามรัก แต่ว่าไม่ได้ห้าม
ตอบมาคำเดียวอ่ะตอบมาคำเดียว
ห้ามรักแต่ไม่ได้ห้ามจัดเหรอโอ้
เนี่ยมีอะไรใช่ไหม
ๆบางจี๊ดบางเจ็บ
ปีเตอร์
ครับพี่
คือยังไงเนี่ย
ไม่มีอะไรครับ
คือยังไงไม่รู้24 ชั่วโมงไม่นอนเข้าใจไหมเฉิน24 ชั่วโมงไม่นอนฟาร์มให้สิริ
โอ้โห
อันแก๊งไม่เคยทำฟาร์มให้สิริใช่ไหมลูก
ไม่ฉันก็เพิ่งเจอเขา
เนี่ยเดี๋ยวนี้ลูกหักโกหกแล้วนะ
จริงๆป้าป๋าหนูเพิ่ง
บางเป็นที่อะไรปวดท้องเหรอก็ไปขี้สิ
อยู่กับแก๊งไปนะลูก
ปวดท้องมั้งเนี่ย
ค่ะรับทราบ
มีบางท้องผูกด้วยไงไปขี้ไปบางไป
ไปเถอะสุดสวยเดี๋ยวคนรวยรอนาน
เฮ้ย
บางจี๊ดบางเจ็บ
ไอ้บัง
ครับผม
บัง
สิริคือคนในแก๊งผม
เดี๋ยวไม่ได้พูดถึงสิริ
พูดถึงเรื่องอะไร
โอ้โหเอาแล้วโอ้โหจบแล้ว
เยี่ยมเยอะ
พูดถึงเรื่องกล่องตีอาวุธ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับ30 ดาวขอบพระคุณ
คนในแก๊งใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่มีผมมีเหล็กอีกอะเหล็กกับไม้อีก
ขอบคุณนะสำหรับ30 ดาว
นี่
ของในตู้
ฝากดูแลหลานด้วยนะ
ครวิทย์คุณครวิทย์
ได้ครับนะ
โอเคสิริ
ค่ะ
เรียกลุงบังสิ
ลุงบังค่ะลุงบังค่ะ
ไปได้เลยเดี๋ยวผมดูแลหลานให้เลยนะ
โอเค
อาวุธหลานต้องมา
จัดไป
ผมอยากเห็นแบบลุงใส่ถ่านหลานได้ไหม
นี่
สิริ
ค่ะค่ะค่ะ
สิริเดี๋ยวสิริไปตู้สิริไปตีของได้เลยนะแล้วเดี๋ยวยังไงมีอะไรโทรมานะ
ได้
กดตังค์ไปด้วยนะกดตังค์ไปตีด้วยนะ
รับทราบค่ะรับทราบ
อย่าลืมนะลูกลุงบังนะลุงบังนะ
ค่ะลุงบัง
ลุงบังค่ะ
ไปเลยเดี๋ยวพีเตอร์หรอ
ผมชอบน้ำอ่ะ
มึงเกเรวะฮะ
อีกแล้ว
เดี๋ยวเราเรียก
ทำไมมึงเกเรวะเดี๋ยวนี้
เรียกให้บังได้ยินสิ
เฮ้ยเพื่อนเฉิน
ลุงบังค่ะลุงบังค่ะ
มีเงินตีวุฒิไหมมีเงินตีวุฒิหรือเปล่า
มีแต่ว่าไม่เยอะเลยค่ะลุงบังค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวเอาไปให้ดูนะครับ ทำไมคุยกับหลานทำไมอ่ะ
ใช่ปะป่าโคตรปั่นหมวยถูกคู่ หัวเราะกันใหญ่หัวเราะกันใหญ่ชอบใจชอบใจ <laughs> ใช่ปะป่าโคตรปั่นบอกเลยลุงตัวดีเลยฮ่าฮ่าคุณธรรมนูญ